ผักแบบบ้านๆนะคะ ผักชีลาว ผักหย่อง ผักกะแยง กูด ผักบุ้ง
จ้ะ ตำลึง มีทุกอย่าง
ผักก็มี ปลาตัวใหญ่ๆ ด้วย นี่ เอาอันนี้นะจ๊ะ
เอาไหนจ้ะ
เนี่ย ข่าตะไคร้ กำเท่าใด
กำละ 5 บาทจ้ะ
กำละ 5 บาท ของถูกแล้วค่ะ 100 พายเซได้เนี่ย
เอาไหนเลย
นี่ขีดละ 40 อันนี้ครึ่งโล อันนี้สามถุง 40 บาท
ครับ
เอาไข่มดแดงสองถาดจ้ะ
อันนี้ยำแม่เป้ง อันนี้ยำตัวแม่มดแดง
เอาแต่อันนี้ละจ้ะ ตัวไข่มัน